สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวรักด้วยค่ะ สาวดั้มซิ่ง Thailand โอ้เอาใกล้ๆกัน วันนี้เราก็อยู่ที่ บ้านหยังก่อนนะ
บ้านอู่ต่อถังครับ
อยู่กำแพงแสน
ครับ
อู่ต่อถัง
ไปไหนคะ
พาเกจ๋ามาหาพ่อบ่าว กันนั่นใส่เรา
วาวเสือดำ
ลูกเฒ่าแก่นี่ดิ
จะถูกใจเราเปล่า
จ้านั่น หน้าที่เธอ ไปอยู่มาตัดหญ้าให้เรา
บ้านแกก็ไม่ค่อยมีนะ
30,000นี่คือว่า
ถังน้ำ
แน่นอน
เดี๋ยวที่หนึ่งแน่ FC ค่ะ ป๋าเมาเฮ็ดถังน้ำขาย ขนาดจะครึ่งหนึ่งเนาะ
ขายยังบ่ได้หลายกูบ่บาท กูบ่เฮ็ดขายแล้วมันบ่ได้หลาย
อันนี้เฮ็ดทรงบ่
อันนี้เขาซื้อเหล็กมาให้เฮาเฮ็ดแต่
อ๋อ
อันนี้นี่ประมาณเฮ็ดไปประมาณเกือบ20ใบนั่น
เจ้านี่
เจ้านี่แหละนี่รถคันนี้ก็เฮ็ดนี่ซื้อรถคันนี้
เฮ็ดถัง ซื้อรถคันนี้ได้
เพราะว่า
หกล้อ
มันบ่ได้เฮ็ดหน่อย
หกล้อคอกเกษตร
โอ้10กว่าปีแล้วเนาะโอ้มัน
เกินพันใบแม่นบ่
เกิน
อันนี้ก็เฮ็ดถังน้ำถังน้ำมันบ่นี่ถังน้ำ
รถน้ำเข้ม
อันได้เนี่ย
มันเข้ม
ฝากปลาเราแกบ่มีถังหดน้ำ
ปลาเรานี่แนะนำให้ไปเอา
200ลิตรบ่เนาะปลาเรา
ถัง1,000 ลิตรพลาสติก ของแม่เขาใส่ถัง1,000 ลิตรพลาสติก
เนี่ยถังเรามันน้อยข้าวเดียวมันก็เบิด
ลาดถนนก็คือเอาน้ำเบียร์ท็อปเด้
บ่ฮอดปลาละบอนบ่ฮอดแม่เฒ่าเจ้าของกันเป็นหยัง ใส่ถัง1,000 ลิตร ให้ลูกเปิดก๊อกให้หลาน
โอ้มันสิ
ไปถ้าเปิดกล้องข้างหลัง
มันสิได้หดก็หน่อยบ่หดก็เฉียว
แล่นข้าวเดียวกับบุกแล่นข้าวเดียวกับบุก
บ่ไปสูบกะมาแห่งจ้อยนะ
ยังหน่อยก็4,000 ลิตรเอาใส่หกล้อซ้ำนี่
หดเที่ยวหนึงเนาะก็ไปก็มาลงดำลงแล้วก็เอาไมโครยกลงเฮาก็อันมัน
ข้าวข้างหลัง
โอ้ยเพิ่นมาแต่สารคามพุ่นล่ะพี่น้องมาอยู่นี่กำแพงแสน
มาอยู่นี่ครับบ่มีหยังดอกผมมาสร้างเอาเนาะ
มาสร้างเอา
มา
พามาเที่ยวบ้าน FC ค่ะ
มันสิได้เอาเมี คุณเหรอ บอกเนี่ยตั้ง
เอาทุกจะมากันเลยเนาะล่ะ มาได้เอาเล่นหมดคนหมดคน เมียคนแล้ว ยังผมก็เลยแบบ
ตกใจเบิด จ้าดีเด้ซะจ้า เธอวาน ปลาต้นใหญ่ตัวจ้า มึงปลาบอนวะ
ละมุด
อุ้ยปลาบอน
ปลาบอน
<laughs> จ้าจ้าเธอเห็นปลาบอนไหม
อย่าจีบเราลงสระนะ
เอามึงหูบ่วันภาษาไทยปลาบอนเคิ้นว่าหยัง
เดี๋ยวปลาบอน ไม่รู้ เอ้ยเดี๋ยวเอียงวะ
เฮีย
จำไม่ได้เอ้ย
ปลาบอนภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรปลาบอน
ปลาบึก
ปุ่นกบ ไปเบิ่งกบจ้า จับใส่ถุงไปฝากแมว
กลับบ้าน ตายพอดี
ว่าไปทางใดสรรหาแต่แนวนะ
กบก็มีสองตัว
ออบออบออบ
เก็บเอาไปฝากสัปเหร่อ
ออบออบ
สัปเหร่อเอาโกไปพัดเพจปอ
มันเลยไปไหนตะกบแห้ง จำยำได้เลยตะกบแห้งมาก
ก็ไม่
ตาย
สัปเหร่อเอาโกปอ
โอ้ปลาคือปลูกขายแถบต้นมะพร้าวนี่
นี่บอกพ่อ
คิดเอาได้นะ
ดี
ตัดเป็นแซงแล้ววะ
เงินสิกลับบ้านเด้นี่
มื้ออื่นหนูสิกลับ
เพิ่นว่าเพิ่นไปเก็บผักอยู่ มันติ้ว
นี่ไงแถวนี้แหละ คุณสวนเขาเป็นตะยูเนาะบ้านใช่ไหมว่ามันมีทุกอย่างเลย
ใช่
โอ้มาทางนี้คือขาว
แดด อุ้ยคืองามแท้
ๆผสมตัวจริงเลย อุจจาห้างนกคุณ
ไม่แกทำสระเป็นคลองแบบนี้อะ
ของไส้ไก่ดีแล้วก็สะใหญ่โอ้ บ่ได้กินดอกปลานี่ ปลามาอยู่นี่แหละนี่
อ่ะไม่รู้ทะลุหากัน
มีหอดกล้วยจ้าไปเบิ่ง ตัดกล้วยไปฝากแม่เฮา
เกิดอยู่บ้านหลายอยู่
มะพร้าวโอ้ยสวนน่าอยู่มากเพิ่นว่าทีเพิ่น ไปเบิ่ง
นี่หนู
เก็บไปกินมื้อแลง FC เอ้ยเจ๊จ๋าสิมาพามาลักมะม่วง เขาเจ้า
แกจะเข้ามาดูคลิป สู้อีมูดีบ้านลวงบาท
เออลวงย่างทั่วทีบ
ลวงอีหลี
เอาแล้วก็เล่าว่าให้ย่างส้มเนาะ พี่เลาว่าบ้านเลาอันปลูกทุกอย่าง ของกิน
ไม่มีลูกเลย
มีฮอดใบยานางจ้า เธอคิดเบิ่งเอา นี่
เออ บ้านเฮาบ่มีเด้อ
เออ หั่นน่ะ บ้านเฮาลาวแท้ๆ
ข้างทาง
เออ บ้านเฮาแท้ๆ ข่า ใบยานาง พุ้นนั่นเด้ ส้มโมงผักติ้วนั่น มีฮอดบักลิ้นฟ้า เธอว่า บักนาวมัน
เอามีหมดทุกอย่าง
อีหลี มีฮอดบักแข้งอะจ้า อัน ดอกแค ต้นแคก็มี ดอกแค
อันนั้นต้นอะไรนั่นน่ะ ฮะ ข้างไหน
อันนั้นแหม อันอิหยังหน่วยเหลืองๆ อะนะ นี่ดิ อันนี้ส้มโมงนะ ส้มโมง
ส้มโมง เฮ้ย กินกับลาบหรือเปล่าอันนี้ แม่นบ่
เขาไปต้มใส่กระดูกหมู อีบ่ได้หนังสือ
เอ้า
<laughs> FC เอาไว้กินกับ
ใช่ไหม
จ้า หน่วยอันนี้คือใหญ่แท้ อะ เก็บ เฮามีแจ่วอยู่ จ้า
นี่แต่บักเสลีนั่น
บักเสลีบ่แซ่บหวิ มันเป็น
อันนี้เลี่ยๆ มันเป็นยาง มืออะ นี่ มือเหรอ
ก็ต้องไปแช่อันนั้นบ่
มันเป็นยางอะ
หืม หืม ส้ม
ส้ม เอ้ย มีหลายมือเลย
ทำท่อค่ะ มันเฮ็ดมาเป็น 10 ปีแล้ว ทำท่อส่งทั่วประเทศนะคะ ท่อน้ำ
ถังน้ำ
ถังน้ำ เออ ทำท่อน้ำ ทำถังน้ำ ถังน้ำเฮ็ดทางถังน้ำอัน ถังน้ำเสีย ถังน้ำอันนั่นนะ ที่เขาดูดกันน่ะ ถังระดูดส้วม ปลาเมา ใครสนใจก็โทรมาถามเลยเด้อค่ะ เดี๋ยว สร สิวางเบอร์โทรเพิ่นไว้นะคะเนาะ หรือโทรมาเบอร์ สร ก็ได้ อยากถามถัง ถังเฮ็ดจั่งใดขายจั่งใดก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะ FC ค่ะ อยู่กำแพงแสนค่ะ พบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ